สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เออ วันนี้เรามาเล่นเกมต่อใน อี พี ที่ห้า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 มาเปิดคุณแล้ว อ่านี่เรามาเข้าเกมต่อ <coughs> เมื่อกี้นี้เราเล่นแล้วแต่ว่าเล่นยังไม่ทันได้สุดเพราะว่ามันเกาะกล่อง เออ นี่เราต่ออีกครั้งหนึ่ง Garana Garana Beli bak tengah acak-acak lama mata pernah. Habis pelana. เออ เข้าเกมต่อ ตอนนี้กำลังอัพโหลด อัพโหลดแค่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าต่อ เออ ตั้งค่าให้มันสบายสบายใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่านี่ กลัว ตอนเราเล่นมันจะเกาะก่อน อืมสมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ ถ้าแพ้ไม่มีสไตล์ เออ ตอนนี้กำลังรออัปโหลด กำลังดาวน์โหลด ระบบเกม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ในช่อง YouTube เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่กดแชร์ก็กดเงียไปเลย เออ เข้าเกมต่อ อ่าตอนนี้เราก็ไปตั้งค่านิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราก็เข้าไปแล้วแต่ว่ามันติดขัด อ่าเพราะว่าระบบ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันขัดข้อง เออ เราตั้งเกมให้มัน เล็กนิดนึง อ่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้ อ่าเราตั้งให้มันเล็ก เล็กลง แล้วก็เฟรมอ่าเราตั้งค่าเฟรมให้มันต่ำลง เฟรม เออตอนนี้เรากำลังตั้งค่านะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่า เวลาเราไปเล่นมันเสียงจะดับ เออใครนี่ โอ้โหย ดี พี ไอ สเตนี่ สเตไหนอ่ะ เออเข้าเกมไปเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าเล่นเกมต่อ เยี่ย เฮ้ยเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยเกยนะเหนื่อยเจ้าของผ้า อ่ะตอนนี้เรากำลังรอการดาวน์โหลด เออเพราะว่ายังไม่ได้เซฟ ถ้าเราเซฟในเครื่องมันอัปโหลดมาง่ายมันไม่ต้องรอแต่ว่าอันนี้มันต้องใช้เน็ตทุกครั้งในการดาวน์โหลด เออถ้าช้าก็ขออภัยนะ เพราะว่า เออเสียงมาแล้วแต่ว่าภาพยังไม่มาอีกนี่ เออมาแล้วภาพ โอเค ไปต่อ เออไปทางไหนก็ไม่รู้นี่เออมัน มันเป็นแบบนี้มันจะไปไม่ได้นี่ เออไปได้ เข้าเกมไปเลย สู้ไปเลยยาวไปเลย เฮ้อ เออ ตอนนี้เรากำลังลง การลงตรงไหนต้องต้องปะติงหน่อยนะ เพราะว่าถ้าไม่ปะติงเดียวปืนคนอื่นได้ปืนเราไม่ได้ปืนตาย เออ อันนี้เราลงลงลงเออเขาก็ลงเมืองกลางนี่ เออตายอะไรแบบนี้ เออเราเข้าบ้าน เออ เออไปเลย ไปเอาอุปกรณ์ ในปืนไม่มีนี่ ไม่อยู่ในปืน อ๋อ ตายก็ โอ้ยไม่ไหวนี่ยังไม่ได้ ไม่ได้ปืนนี่ตายกองนี่ เออ อ่ารอคราวหน้านะเออคราวนี้แค่นี้ก่อน